ไม่นึกเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้
คาเฟ่อาหารเม็กซิกันอิตาเลียน
โอ้ อาหารเขาก็เริ่มต้น 79 เองนะทุกคน
อดัมมาจากอดัมเอวาชอบเรื่องราวของอาดัมกับเอวาที่อยู่ในสวนเอเดน เอเดนจะมีต้นแอปเปิลที่ร้านก็เลยแต่งเป็นแอปเปิลทั้งร้านอาหารก็จะมีส่วนผสมของแอปเปิล
quesadilla เป็นอาหารเม็กซิกันที่อื่นเขาจะใช้มะเขือเทศอันนี้เราเปลี่ยนเป็นซอสที่เป็นแอปเปิลครับ
เกซาดิยาเนี่ยกินกับ sour cream แล้วก็ซอสแอปเปิลมันอร่อยลงตัวเลยนะ
มีเมนูสปาเกตตี้หลากหลายเลยมีประมาณ 10 กว่าเมนูได้
Grilled แซลมอนสปาเกตตี้เพสโต้ซอสต่างๆเนี่ยเขาก็ทำเองเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเลยนะ ส่วนใครที่ชอบเผ็ดซ่าขึ้นมาจัดเลยนะสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้งไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นทุกคนแต่ว่าคนกินเผ็ดน้อยเนี่ยก็กิน
ก็จัด มันก็
ได้เนี่ยเขาก็ชิ้นบะเฮิมเลยนะทุกคน
pork chop เกือบ
450 กรัมได้ราดซอสเกวี่กินคู่กับมันอิ่มจุกเลยทีเดียวซ่า
ได้อะ บด พิซ
homemade ของเขาเนี่ยทำแป้งเองซอสเองสดใหม่ถาดต่อถาดยืดอะคาโบนาร่าเห็ดทัฟเฟิล
ทำ อย่าง อร่อย
หอยเชลล์อบชีสครับ
มันไม่ใช่หอยเชลล์อบชีสธรรมดา เพราะมันมีทั้งไส้เครื่องซอสอยู่ข้างในใครที่ชอบกินเนื้อนะ
ดา และ
บอกเลยว่าต้องมาโดน
เนื้อย่างกระทะร้อนค่ะ
มาแบบร้อนฉ่า
ราดด้วยน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆชาเขียวชาไทยครีมชีสกาแฟ
เมนูอื่นๆเนี่ยเขาก็มีอีกเยอะ กินคู่กับเค้กทีรามิสุ homemade อร่อยเลยร้านเนี่ยเขาก็อยู่ถนนสีชมชื่นแถวมัสยิดอุดรนะบ่ายโมงถึง5
ร้าน เปิด
ทุ่ม
อย่ามาวันจันทร์นะครับผมหยุด
โอ้ย
<laughs>